แม่นี่เคลื่อนไหวกลางไอจีลูกสาวครั้งแรกหลังโดนจับตาเลิกไฮโซสงกรานต์ กลายเป็นเรื่องร้อนของเหล่าบรรดาขาเผือกอีกแล้วเมื่อทางด้านเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ออกมาโพสต์ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่ามีคนเห็นพี่สงควงดาราสาวมอ แต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้แถว บี ที เอส ช่องนนทรีบ้าหน้า แค่คนรู้จักแหละ ซี อาร์ ข่าวบันเทิงช่องแปดต่อมายิ่งทำเอาขาเผือกต่อมกระตุกอีกครั้งเมื่อสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดไทย พร้อมกับแคปชั่นว่าอยากเกิดก็เปิดมาจนทำเอาหลายคนอดโยงไม่ได้จริงๆในขณะที่เพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสงกรานต์ไมค์ ณภัสสิและแมทธิวดีน ที่ได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วยกันที่สนามกอล์ฟซึ่งทำเอาหลายคนอดที่จะโยงไปว่าไมค์ ณภัสสิคือสาวแวม ที่สงกรานต์พาไปกินน้ำเต้าหู้ตามที่เป็นข่าวหรือไม่ ล่าสุดแมทภีรนีย์สงกรานต์ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากมีดราม่าหลายคนก็จับตารอดูกลางไอจี โดยการโพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าถึงเราจะไม่ใช่หัวหอมแต่มาหอมที่หัวเราได้นะ งานนี้คุณแม่นี่คุณแม่แมทภีรนีย์เคลื่อนไหวกลางไอจีลูกสาวครั้งแรกหลังมีข่าวลือจับตาเลิก ไฮโซสงกรานต์เตชะณรงค์โดยคอมเมนต์ในโพสต์ว่าสระผมอะยังค่ะซึ่งทางด้านแมทภีรนีย์ ก็ได้เข้ามาตอบกลับคุณแม่เอาไว้ว่าไม่สระอยู่แล้วค่ะ